เอาเลยพี่ 5ต่อผมว่าไหวอยู่
มันกดวอดัง
เอาดีมาดิไอสัตว์ของโคตรขึ้นเลย
พี่เฉินแต่โฮลิแกนนี่เขาออกแนวคมๆนะพี่
ผมไงอะ
มึงพากูไปหาไอโฮลิแกนนี่เนี่ยไปเลย
จะฮูจะเฮอเฮียอะไรมาดิ
ไอพี่ไปพี่ใส่แม่งเลยดอกว่า5 คนก็ไหวเว้ย
เขาใส่สีขาวแล้วเขาคมๆอะพี่
แล้วไงข่มไงอะ
ประมาณว่าแบบกดอะไรพวกเนี้ยแบบใครเล่นปืนอะไรไม่พอใจคือเขาด่าหมดเลยอะ
ผู้เล่นโปรดทราบ รถของท่านกำลังจะถูกลบ
มาดิ กูเล่นปืนรอบเนี้ยกูเจอไหมกูเล่นปืนเลย
กรุณาขึ้นรถของท่าน
ถ้างั้นก็น่าจะเป็นใบแดงแรก ใช่ถ้างั้นน่าจะเป็นใบแดงใบแรกเลย แล้วก็โดนแต่เรื่องสภาพ นั่นน่ะสิ จริงๆว่ามึงจะบ่นกูก็ไม่ได้แปลกใจนะ ว่าถามกูมานั่งคิดไอ้เหี้ยแม่งปัญญาอ่อนจริง แล้วปัญหารอบนี้แม่งโดนแดงเลยเหี้ยรอบแรกกูเจ็บใจมากไอ้เหลืองแรกเนี่ย ไอ้เหี้ย คือเตือนคนทำผิดแต่กูโดนใบเหลืองพ่อมึงตาย ครบรอบวอต ยังไม่ได้ปลดเหรอครับ ครบรอบวอตยังไม่ได้ปลดเหรอครับครบรอบวอตไม่ได้ปลดครับเพราะว่าผมเพิ่งโดนใบแดงครับผมเพิ่งโดนใบแดงไป ไม่ควรอ่านกฎบ้างเว้ยไม่จริงๆโดยปกติอะพี่ไม่ค่อยทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วไง แต่ปัญหาคือแบบมัน คือบางทีมันก็แปลกไปนิดนึงอะคืออย่างอันแรกอะคือไอ้เหี้ยเราเตือนเขาด้วยความหวังดีว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะครับมันเดี๋ยวมันโดนใบนะครับอะไรอย่างเงี้ย กูพูดดีนะกูไม่ได้แบบว่าไปข่มขู่หรือเหี้ยอะไรนะเฮ็ดแม่โดนใบ พ่อมึงตาย ปวดขมับเลยกู ส่วนใบแดงสองเนี่ยส่วนใบแดงสองอะผมเห็นว่าดิสมันกำลังเดือดไงคือดิสอะมันเดือดผมก็เลยกล่าวว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไหนๆก็แบบไม่อยากให้มันแบบไม่อยากให้มันเครียดกันก็เลยแบบกะแกะโพสรับสกูฮาอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยเหลืองสองมาอย่างไวเรียบร้อยแดงไปแล้วจ้า อย่างเงี้ยแหละโดนให้จำไว้ ถ้าโดนใบแดงก็ต้องโดนให้คนมันจำถ้าโดนไม่จำอย่าโดน ถือคติ ใช่ครับแล้วรอบอย่างมากขั้นต่ำเดือนหนึ่งครับขั้นต่ำอ่ะเดือนหนึ่ง1 เดือนอ่ะขั้นต่ำ
กอกง่ายๆเฮีย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยแท้
ส่งมาอะไรดิ
สวัสดีครับพี่ชาย
โอ้ยสวัสดีครับ
เอาเข้าแก๊งหน่อยครับพี่
มึงมาได้ยังไงเนี่ย
มางัดร้านครับพี่
พี่เฉินเอาพี่แทเข้าตอนไหนครับ
ได้ไปเดี๋ยวไป
มีรถหกเอาไปปะเฮ้ยเอาไปเอาผ่านเฉินไปแล้วมั้ง
ได้พี่เอาผ่านไป
คนพี่รถ
อ้าวแจ๊ไม่ได้อยู่ในแก๊งเลยแอบเล่นไอ้งานร้านเจนี่เหรองานร้านแก๊งเหรอ
ถ้าเอาเป็นว่ารู้กันแค่2-3 คนเหรอพี่
โอเคกูแจ้งใบ
พี่จะเอาใบผมอีกเหรอผมโดนยกประเทศแล้วนะ
เอาดูที่
ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เอาดูที่กูพาไปแล้วตอนเนี้ย
อยากงัดแก๊งใหม่อ่ะพี่เฉิน
ผู้เล่นโปรด
แก๊งไหนวะ
ลำพังเรามี5 คนผมอยากงัดเดวันเชอร์อ่ะ
กรุณา
ยื่นเลย
พี่กด F2 แล้วก็ดูสล็อตก่อนพี่
ยื่นเลย
10 เวียด20
รวมพลคนโดนแดงเออ
แก๊งสีขาวรันมากเลยพี่
คนโดนแดงไอ้สัตว์
แบบคมๆเลยนะ
นี่เราตี5ไม่อยากจะคิดนะเมื่อกี้ตี2ตี3นี่เอาหมดแล้วนะ
รวมพลคนโดนใบแดง รวมตัวกัน เป็นหนึ่งเดียว
พี่เฉินหนุ่มไหมพี่เมื่อวาน
อะไรนะน้อง
หนุ่มไหมครับพี่เมื่อวาน
หมายถึงว่าอะไรหนุก
คิงไซส์พี่คิงไซส์หนุ่มไหม
อ๋อไอ้ที่ตีกับเอ็กเหรอ
ใช่พี่หนุ่มไหม
มันก็มันนะ แต่ว่ามันปัญหาคือมันยังไอ้นี่แก้จุดบอดไม่ได้เฉย เรื่องความเข้าใจในการอุ้มอะแต่ว่าเคลียร์ไปแล้วแหละน่าจะดีขึ้น ไอ้อยู่ไหนกันอะไรแคร์
ชมพูพี่
อยู่ลานชมหมดเลยพี่
อยู่หมดเลยพี่อะไรจะปู
โอ้ย อยู่นี่แม่งดีอย่างหนึ่งแหละผมได้ขับเอาผาด ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเลย กูอย่างชอบเลย แม่งเร็วชิบหาย
มึงใจเย็นมึงใจเย็นพี่ไทยยังไม่เข้าสล็อตได้
ถ้ามันไม่หนีผมโดนแล้วหนีผม
เฮ้ยมึงจะเอาเลยเหรอ
เอาเลยพี่5 ต่อผมว่าไหวอยู่
เอาเลยดีมาดิไอสัตว์ของโคตรขึ้นเลย
พี่เฉินแต่โฮลิแกนนี่เขาออกแนวคมๆนะพี่
ผมไงอะ
พาไปมึงพากูไปหาแอร์โฮลิแกนนี่เนี่ยไปเลย
จะฮูจะเฮอเฮียอะไรมาดิ
พี่ไปพี่ใส่แม่งเลยดอก5 คนก็ไหวเว้ย
ขาวแล้วเขาคมๆอะพี่
แล้วไงคมไงอะ
ประมาณว่าแบบกดอะไรพวกเนี้ยแบบใครเล่นปืนอะไรไม่พอใจคือเขาด่าหมดเลยอะ
รถของท่าน
มาดิกูเล่นปืนรอบเนี้ยกูเจอแม่งกูเล่นปืนเลย
รถของท่าน
เจอมันกูเล่นปืนให้เลย
เอาดีพี่แต่เขาใจนี่หรือเปล่าพอเห็นแบบผมใส่ดูไว้แล้วเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะแต่พอแบบ
เดี๋ยวนะ
เป็นปกติเราคมอ่ะ
มันมีทางนี้เดี๋ยววะ
ใช่พี่แล้วมันมีอุโมงค์แบบแยกไปด้วยนะมืดๆเลยอ่ะมืด
อันนี้คือมันตัดไปไหนวะ
ตัดไปเมืองบนพี่
เมืองบนเอ๊ะไม่ใช่เมืองบนไอ้ทะเลทรายพี่
ใช่ทะเลทราย
อ๋อทะเลทรายเลยเหรอ
ต่อไปเมืองบนใช่ใช่
ก็ว่าอยู่ที่มันขับมามันเป็นทางแปลกวะ
สาเหตุที่มันทำให้ผมแหลกปะวะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออุโมงค์เนี่ย
เลยพี่แท้
อุโมงค์
รออะไรพี่
อุโมงค์นี่มึงแหลกเหรอ
ผมเล่นกับเมืองอื่น
หายไป100 นึงอะ
ผม200-300อะเล่นตอนนี้ผม100นิดๆอะ ผมเหวอเลย แล้วผม
แสดงว่า
เพิ่งจะเห็นอุโมงค์เมื่อกี้
อุโมงค์ทางลัดที่มึงไม่เคยเจอแหละ
ใช่พี่อาจจะเป็นทางลัดเกิน
ตัวทำหน่วงเลยอะพี่
มึงเคยเจอ5โตขยมเวกัสปะล่ะเราเจอแม่เดี๋ยวเอาเลย
ขยมเวกัส
เอาไม่ก็ไอ้เชี่ยงั้นร้านปืนมันก็เล่นได้ปกติอยู่แล้วปะ ถูกปะล่ะงั้นร้านปืนมันก็เล่นได้ปกติอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่ามันจะตกลงกันเองว่าจะเล่นหรือไม่เล่นไม่ใช่หรอแต่ถ้า standard แล้วอ่ะคือมันเล่นได้ไง
มันเล่นได้
ตัวใหญ่คนตกลงกันเองว่าไม่เล่น
สวยดิ
เอาดิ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  ตอนคนมีนะ
ประชาชนหรือแก๊งอื่นเนี้ยคือเขาแบบใส่ยับอะพี่แต่พอใส่เป็นดูไว้อย่างเงี้ย พอใส่เป็นดูไว้อย่างเงี้ยเขาเงียบกริบเลย
เอาเหรอ แล้วก็จบเลยพูดอย่างงี้
ไม่แน่หรอก
แต่ก็ไม่แน่เขาเต็มล็อตอะเขาเต็มล็อตตลอดอะ
พี่ก็ว่าไม่แน่นะ
ไม่แน่เราไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวพี่
ไม่แน่มันอาจจะเอาเราก็ได้นะเรามี5 คนน่ะ อะไรปะ มาครับเอาคนมาเข้าแก๊งครับ
ครับพี่ชายกรอกอันนี้ได้เลยห้องเพิ่มถอนรายชื่อทั่วไปได้เลยครับ
ว่าไงคะว่าไงดูไว้
มาเอาคนเข้าแก๊งครับเนี่ยครับ
เปิดนิตยสารได้เลยค่ะไปที่ห้องเพิ่มถอนรายชื่อเนาะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มได้เลยครับ
หมายถึงว่าผมต้องเป็นคนก่อหรือว่าเจ้าตัวต้องเป็นคนก่อครับ
ชื่อชีเอลครับ
ดีเดอร์ค่ะดีเดอร์
ผมส่งชื่อให้พี่
แป๊บมาครับแป๊บนึงนะครับ เข้ามาปุ๊บ อยู่ในห้องอะไรนะครับ
อยู่ในห้องเพิ่มถอนรายชื่อครับแต่แป๊บนึงนะเหมือนรายชื่อเราจะเต็มทุก เต็มนะ
เต็มเหรอครับ
ไม่น่าเต็มนะ
ผิดแก๊งแล้วเหรอครับ
ไม่ผิดแก๊งหรือเปล่าครับอันนี้ผมดูไว้นะครับ
ผมส่งผิดอันขอโทษครับไม่ถึงครึ่งเลย
ผมอยู่ในวอลยังมี5 คนเองนะฮะ
อ๋อโอเคโอเค ข่าวมั่ว
ไม่น่าใช่ครับไม่น่าเป็นไปได้ฮะ
ไม่ข่าวมั่วครับ
เข้าไปในห้องไหนนะครับขออีกทีห้องชื่อว่า ห้องคำว่าลงทะเบียนแก๊งใช่ไหมครับ
อ่า เราลอง อันเนี้ยครับพอดีเราต้องลองดูในชีตเราก่อนพอดีชีตอะใน slot sheet เราอะ25สล็อตแต่ใน F2 อะ คนมีแค่
สภาครับ
ครับ
ดูในช
เอาคนออกครับ
เออ
ีต
คนเต็มเลยพี่เฉินใครมั่งนี่
ไหนเราทำรายชื่อเพิ่มถอนได้เลยครับ
พวกพี่ๆหลักๆอ่ะ
ได้ครับ
ใช่ในชีตอะคนเต็มเลย
พวกพี่หลักเต็มเลย
ผมต้องเช็คชีตจากตรงไหนล่ะครับ หรือว่าไอโดมึงดูดิชีตมันมีชื่อใครบ้างมึงเอาชื่อส่งมาให้พี่ได้แคปมาได้ส่งในโทรศัพท์ก็ได้มา
ได้ได้พี่ได้
ไอ้สัตว์คนซะเยอะเชียว
ในกลุ่มนะพี่
อ่าเราเปิดอันนี้แล้ว
เอาให้ในกลุ่มพี่เฉินดูในกลุ่มเลยพี่
ไอ้เหี้ยคีโมมาได้ยังไงเนี่ย คีโมมาตินซิกกี้โกแดง นี่พวกมาฆ่าคนเลยนี่หว่า บุญเรือง ไอสัตว์รายชื่อแต่ละคน ไอ้เหี้ยแม่งพร้อมมาตีเลยนี่หว่า กูรู้จักรายชื่อแล้วคือมึงต้องการจะมาฆ่าคนเลยแหละจากที่กูดูอะ เกือบค่อนข้างชัวร์ ไอ้เหี้ยนักรบทั้งนั้น ดูรายชื่อดิรายชื่อมีคีโม ไอมาตินไอแวนไอซิกกี้ หัวแดง อินฟาอยู่แล้ว ไอ คิโลบุญเรือง ไอสัตว์กูว่าไม่ใช่แล้วนี่ สงสัยโทนี่เอาเข้าไว้แน่เลยผมว่า เผื่อหวด เปลี่ยนใครดีวะ เปลี่ยนแทนในคีโมล้านพะน้องไม่น่ามาอยู่แล้วมั้ง
สภาชื่ออะไรครับ
ชื่อเซนปะครับ
เป็น เอดี
SENTA
งั้นผมต้องถอนก่อนถูกไหมครับหมายถึงว่าต้องพิมพ์ถอนก่อนถูกไหม
ใช่ครับเราต้องขอรายชื่อคนในสล็อตที่ ก่อน เพื่อจะเอาคนนี้เข้าได้
ไม่น่าเป็น leader เลยเย้ย
S อะไรนะครับสภาขออีกที
SENTA ครับ
อันนี้ความในใจป่ะพี่
หมายถึงว่าถอนกับเพิ่มต้องพิมพ์พร้อมกันทีเลยไหมครับหรือว่าต้องแยกกัน
อ่าได้ครับเราพิมพ์ทีเดียวทีเดียวเลยก็
ผมแท็กสภาไม่ขึ้นครับสภาช่วยแท็กได้ไหม
ได้สักครู่นะ
โอเคครับ
สะดวกสบายให้กูเลยว่า
ผมส่งไปแล้วผมแท็กสภาไม่ขึ้น
โอเค เดี๋ยวเราลองแท็กสภาใหม่นะเดี๋ยวสภากดอีโมดให้
ได้ครับ
เราลองแท็กชื่อสภาใหม่ดู มันจะได้ไหม
อะไรชื่อในเมืองมันชื่ออะไรเนี่ย แพรเทพซ่าโคบเมนเหรอ
ใช่พี่แทแล้วก็เดี๋ยวให้ผมพิมพ์ให้ไหม เทพซ่าโคบเมน
ชื่อโคตร โคตรเท่เลยอ่ะเอ๊ะ
ครับ
ได้แล้วครับสภาได้แล้ว
โอเคครับ
ชื่อโคตรตอง
ใช่ครับใช่
อาจจะเท่นะพี่บงบอก เอ้ย skin มันเปลี่ยนไงอ่ะ
แต่จะยังใส่ไม่ได้ไหม
ใส่มันได้วันที่11
แพรแล้วชื่อในดิสมันชื่ออะไรอ่ะมันต้องใช้ชื่อในดิสด้วยอ่ะ ชื่อในดิสเองอ่ะ
10K พี่ขึ้นไหม at แล้วก็10แล้วก็ตัว K แล้วก็ TAEHHHHHH
ใช่แทวันแชมเปี้ยนชิพป่ะ
ใช่พี่น่าจะนั้นนะ
เอ้า โอ้ไม่เก็ตเลย เด็กวาโลนะเออ ผมไม่รู้มั้งว่าติดวาโล เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย คีโมโลบอย ทำไมไม่สะดวกสบายเลยวะ ต้องบอกน้องให้มันทำระบบแล้วมั้งเนี่ย
อ่าพี่เฉินไม่กรอกรายชื่อคนออกเหรอครับ
เออกอกครับกอกสภานี่ชื่อนี้เลยใช่ไหมครับที่ผมแท็กถูกแล้วใช่ไหมครับ
อ่าสภาชื่อเอวาครับ AVA
นี่ครับถูกต้องไหมครับ
โอเคครับ
สบายครับ
แม่งเอ้ยพากูพิมพ์ยากยาก ไม่มีระบบแบบว่าไอแบบเก่าวะ F4 แบบเก่าวะโอ้ เซ็งมาก
ไม่มันต้องเป็นใส่บินครับ
ใส่บินเลยครับ
ใส่ที่เราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ครับ
อู้
ค่าอะไรเหรอครับ
และแก้ว
ไอ้นี่ครับเอาออกสล็อต
อ๋อ
เอารายชื่อ
เดี๋ยวพี่ออกเอง
สภาลืมแจ้งอย่างหนึ่งครับคนเข้าต้องใส่ชุดแก๊ง มาก่อนถึงสามารถเอาเข้าได้
พอดีเลย
พอดีเลยอ่ะพี่แท้
จัดไปพี่
พี่แท้พี่
ใส่ชุดแก๊งเลยพี่ ฟึบ
อ่ะมึงใส่ให้เขาสิ
ใส่แกงได้เลยเหรอ
ปึ๊บ นี่ไง
นี่ครับพร้อมเลย
<laughs> อ่า ID อะไรครับ ID อะไร
ID
อยู่ภายในใจเป็น
255ครับ
นะคะ
พร้อมจัด
ผมเล่นนี่ผมเล่น
ชนตัวเนาะ
เอ้ยมัดพี่ขอเพนเขียวหน่อยดิ
ได้เลย
255
อันนี้ให้สภาใส่บินที่ใครครับ
ที่ผมก็ได้ครับมาเลยครับ
ขออนุญาตนะคะ
มันจะเกินนะพี่ถ้าเปิดอ่ะ
เฮ้ยขอมั่งยี่ขอมั่งยี่
อันนี้พี่แทนพี่ผมให้ไป3 แพ็ค
มันก็มี50พอดีถูกแล้ว
ไม่ทำแพ็คเลยหรอไแพ็คเดียว
แพ็คเลยเหรอวะ
มีใครเกาะ
ไม่ถึง2แพ็ค
มีใครเกาะสิต่ำปะ
เกาะต่ำ
ได้นะ
เกาะต่ำที่ตอนนี้มันเหลือประมาณ20%
เสร็จแล้วเหรอพี่
ใส่ผิด
แต่ดูบล็อกลั่นจัดเลยนะอยากไปนะ
น่าสนน่าสน
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ
แก๊งในเมืองลั่นจัดเลยพี่เฉินตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ไปพี่รูดบล็อกรูดบล็อกรูดบล็อกโคตรนัว
ไปเลยครับเลย ปัญหาคือเขาไม้บวก2กันแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ผมยังไม่แบบขี่เลย
เห็นมีคนเดียวเองพี่คนสองคนเอง
ไม้บวก2เลยเหรอ
ใช่เห็นมีคนสองคนเองตอนนี้ไม่เจอเลย
แม่งก็โกงสัตว์เลยดิ
ไม่เท่าไหร่พี่มันยังไม่บวก3ไหม
ไม่เห็นบอกว่ามันมีตีแล้วมันมีสุ่มติดพิษอะไรอีกไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยโดนพี่เคยโดนตีแต่ไม่
เคยโดนอยู่พี่น่ารำคาญใช่ไหม
ผมว่าพี่ต้องมีแล้วล่ะ
โอ้ยมันใช้ของใหม่ไหวแท้
มันติดพิษด้วยเหรอ
คือปัญหาคือตายตรงของใหม่หมดเลยอะ
ติดพิษพี่ติด เลือดลดแล้วก็หน้าหมอหน้ามัว
เนี่ยอยู่ว่าตอนนี้ที่มิดน้องๆมันชิวกันนะครับเพราะว่า มันไม่รู้เข้ามาทำอะไรกันตอนนี้ช่วงนี้ ใช่ครับน่าใช่